เป็น ในส่วนของอนุมัติ การปิดกิจกรรมนะครับ ก็เข้าไปที่เลือกที่กิจกรรมนะครับ ข้อมูลตรวจสอบและอนุมัติการปิดกิจกรรมนะครับ ก็ค้นหา ชื่อกิจกรรมที่ต้องการปิดนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรวจสอบด้านด้านขวาของกิจกรรมนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นของอบจ.สภาหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องการมาอนุมัติการปิดกิจกรรมนะครับ เมื่อทางชมรมหรือว่าผู้จัดกิจกรรมได้บันทึกและสรุปผลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสนอเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อบจ.สภาหรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอนุมัติการปิดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนเดิมก็คือ ด้านมุมบนขวานะครับ ก็จะมีปุ่มผ่านกับส่งคืนแก้ไข ถ้ากิจกรรมนะครับ ได้มีการบันทึกและสรุปผลผิด หรือว่ามีข้อมูลผิดพลาดก็สามารถที่จะส่งคืนแก้ไขได้ แต่ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดที่ผ่านได้เลยครับ แล้วก็สามารถ ที่จะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปก็เป็น ส่วนของสถานะต่อไปของอบจ.นะครับ ก็เข้าคลิกที่ตรวจสอบเหมือนเดิม ในส่วนนี้นะครับก็คือกดผ่านไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะสามารถพิมพ์เอกสารโครงการได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพิมพ์เอกสารของอนุมัติการปิดนะครับ ก็จะทำการ ผ่านกิจกรรมได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของการปิดอนุมัติการปิดกิจกรรมนะครับ ได้ทั้งของอบจ.สภาแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อสุดท้ายแล้วนะครับ ทำโครงการได้ทำได้ผ่านไป จนถึงขั้นตอนอนุมัตินะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่ออนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปุ่มตรงปิดปิดกิจกรรมก็จะขึ้นด้านนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การข้อมูลการตรวจสอบและอนุมัติปิดกิจกรรมครับ